สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรใน ช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก็ถ้าดูจากในส่วนของลักษณะลมที่พัดปกคลุมในช่วงวันนี้ เริ่มที่จะเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็จะมีลมใต้บางส่วนที่พัดเข้ามานะครับทำให้ ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับวันเสาร์วันอาทิตย์หลายพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับ วันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันว่ามีพื้นที่ไหนนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับ เริ่มตั้งแต่ประมาณช่วงบ่ายนะครับท่านผู้ชมช่วงเที่ยงก็จะเริ่มทางด้านภาคตะวันออกนะครับ จันทบุรีตราดระยองครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ พอบ่ายก็จะเพิ่มขึ้น โดยโซนทางด้านอีสานกับภาคเหนือนะครับ รอยต่อระหว่างภาคอีสานกับภาคเหนือมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้นะครับพรุ่งนี้ แถวนครไทยหล่มสักภูเรือเลยนะครับ นครไทยพิษณุโลกหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็แถวจันทบุรีตราดนะครับสอยดาว มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูประมาณนี้นะครับประมาณบ่ายสามก็จะเห็นนะครับว่า พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับ แถวจันทบุรีอำเภอขลุงนะครับจังหวัดตราดนะครับโป่งน้ำร้อนสอยดาวจันทบุรีชุมแสงปลวกแดงหนองใหญ่ระยองนะครับแกลงระยอง แหลมฉบังชลบุรีนะครับพนัสนิคมฉะเชิงเทราพนมสารคามนะครับนครนายกปราจีนบุรีนะครับหนองว่านะครับโซนนี้แล้วก็ทางด้านอีสานด้านบนนะครับก็มีโอกาสจะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ ตรงจุดเดิมรอยต่อระหว่างอีสานกับภาคเหนือนะครับภูเรือเลยนครไทยพิษณุโลกหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็แถว นากลางแถวหนองบัวลำพูก็มีโอกาสเกิดฝนนะครับในวันนี้แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น บ้านไร่นะครับอุทัยธานีไซโยกกาญจนบุรีนะครับหัวหินประจวบคีรีขันธ์ทับสแกนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับสุราษฎร์ธานีนาสารบ้านนาสารครับนครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่ พังงากระบี่ตรังนะครับพัทลุงหาดใหญ่สงขลานะครับ มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้นะครับในวันนี้นะครับโดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ภาคใต้นะครับอาจจะมีฝนตกหนักวันนี้นะครับก็เตรียมรับมือในส่วนของโซนทางด้านภาคใต้นะครับ พอช่วงหัวค่ำนะครับประมาณ 17 นาฬิกานะครับก็ยังอยู่จุดโซนเดิมนะครับวันนี้ แถวเลยนะครับแถวเลยแถวภูเรือ แถวนครไทยนะครับ ปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานะครับ ระยองสอยดาวจันทบุรีตราดไซโยกนะครับ แล้วก็หัวหิน ด้านล่างก็จะเป็นแถวสุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราชพัทลุงตรัง หาดใหญ่สงขลาโซนนี้นะครับยะลาปัตตานีนราธิวาสสะบ้าย้อยนะครับจะนะนาทวี หาดใหญ่สะเดานะครับ พัทลุงควนเนียงนะครับย่านตาขาวตรังสิเกรา กระบี่เขาพนมพังงานะครับ ตะกั่วป่าพระแสงสุราษฎร์ธานีคุระบุรี มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงได้ในวันนี้นะครับโดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำ เน้นภาคตะวันออกแล้วก็อีสานกับภาคเหนือบางส่วนแล้วก็ภาคใต้นะครับที่สำคัญภาคใต้ พอดึกๆนะครับก็ยังมีโอกาสเกิดทางด้านภาคใต้ฝั่งอันดามันนี้นะครับแถวภูเก็ตกระบี่พังงา สุราษฎร์ธานีนะครับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้นะครับ นี่คือโมเดลจาก ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ แล้วก็ไปดูข้อมูลที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับก็จะเป็นในโซนทางด้านอีสานแล้วก็ ภาคเหนือนะครับ อีสานตอนล่างนะครับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ ที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนประกอบไปด้วยจันทบุรีนะครับระยองชลบุรี จันทบุรีระยองชลบุรีฉะเชิงเทรานะครับปราจีนบุรีนครนายก สระบุรีลพบุรีนะครับพิษณุโลกเพชรบูรณ์ นครราชสีมาบุรีรัมย์นะครับสุรินทร์มหาสารคามร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็กาญจนบุรีราชบุรีนะครับที่เป็นพื้นที่ ที่มีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกหนักนะครับฝนฟ้าคะนองเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักปานกลางนะครับ ก็ในช่วงนี้นอกจากฝนแล้วก็จะมีในเรื่องของลมกระโชกแรงนะครับ ก็ระวังในส่วนของลูกเห็บนะครับตกนะครับแล้วก็ ที่สำคัญระวังต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณานะครับ สำหรับวันนี้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์นะครับ ก็ 18 นาฬิกา วันนี้ถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้านะครับอุณหภูมิจะลดลงนะครับภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลงนะครับ 1-2 องศาเซลเซียสอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับ ฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่นะครับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นพิษณุโลกและเพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสนะครับ อากาศร้อนในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่นะครับ โดยมีลมกระโชกแรงบางแห่งเน้นนครราชสีมาบุรีรัมย์มหาสารคามร้อยเอ็ดและสุรินทร์นะครับ อุณหภูมิภาคเหนือต่ำสุด 6-15 องศานะครับบริเวณยอดดอย ส่วนพื้นที่ราบต่ำสุด 11-22 องศานะครับสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยอดภูต่ำสุด 11-16 องศาเซลเซียสนะครับ บริเวณพื้นที่ราบต่ำสุด 18-23 องศาเซลเซียสสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคกลางอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ โดยลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับเน้นกาญจนบุรีราชบุรีลพบุรีและสระบุรีนะครับในส่วนของภาคกลางนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียสนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนฟ้าคะนองนะครับมีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่นะครับลมกระโชกแรงบางแห่งเน้นจังหวัดต่อไปนี้นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองและจันทบุรีนะครับภาคตะวันออกนี่ยังมีโอกาสเกิดฝนตกเยอะนะครับ ทะเลนะครับคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรนะครับในส่วนของภาคตะวันออกในรอบนี้ก็ค่อนข้างจะมีฝนเยอะพอสมควรนะครับ ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะครับมีหลายพื้นที่มีฝนตก ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสนะครับ สูงสุด 33-37 องศาเซลเซียสนะครับ คลื่นต่ำกว่า1เมตรนะครับ ในคลื่นทะเลนะครับต่ำกว่า1เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรนะครับในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามัน ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนเยอะนะครับฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่เน้นจังหวัดต่อไปนี้นะครับเพชรบุรีพัทลุงสงขลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส คลื่นสูงประมาณ1เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรนะครับ ก็ภาพรวมก็ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้เกือบทุกภาคนะครับ โดยทางด้านภาคตะวันออกกับ ภาคกลางโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองเยอะหน่อยประมาณ 20% ของพื้นที่ รวมทั้งในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยด้วยนะครับ นี่เป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ แล้วก็ถ้าดูคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมในอีก5วันถัดไปนะครับก็จะ ทางด้านฝั่งตะวันออกนะครับจันทบุรีตราดเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดฝน ฟ้าคะนองเยอะนะครับในช่วงอีก5วันข้างหน้านะครับ แล้วก็มีแถวนี้นะครับ ปากช่องนะครับรอยต่อระหว่างโคราชนะครับกับ ปราจีนบุรีนะครับแล้วก็สระบุรีนะครับ อีสานแถวรอยต่อระหว่างอีสานกับเหนือนะครับแถวเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็แถวจังหวัดเลยนะครับตรงนี้จุดนี้นะครับเลยต่อรอยต่อระหว่างเลยกับหนองบัวลำพูนะครับ กับขอนแก่นโซนนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองเยอะพอสมควรนะครับนครไทยพิษณุโลกนะครับ ในส่วนของทางด้าน ภาคกลางก็แถวราชบุรีนะครับ ส่วนภาคใต้ก็จะเยอะนะครับแถวประจวบคีรีขันธ์นะครับทับสแกบางสะพานภาคใต้จะเป็นฝั่งอันดามันค่อนข้างจะเยอะนะครับแถวชุมพรฝั่งนี้นะครับระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังสตูลนะครับ มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเยอะดูจากโมเดลตรงนี้นะครับแถวกระบี่แถวตรังนะครับแถวพัทลุง หาดใหญ่สงขลานะครับยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเยอะนะครับ ถ้าดูจากโมเดลในอีก5วันถัดไปนะครับ พอดูโมเดลในช่วง10 วันนะ พอ10วันก็จะเห็นว่าเริ่มที่จะมีเค้าลางของฝนเกิดขึ้นเยอะพอสมควรนะภายใน10วันข้างหน้า แถวโคราชครับอีสานตอนใต้นะครับโคราชสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับแล้วก็ระยองจันทบุรีตราดนะครับ นครสวรรค์สระบุรีนะครับพิษณุโลกหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็แถวสวนผึ้งราชบุรีหัวหินประจวบคีรีขันธ์บางสะพานสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังหาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ ก็มีปริมาณฝนสะสมตามการคาดการณ์ของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ